อ่าสวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับ อันนี้เรามาคุยกันด้าน part เทคนิคนะครับ เราจะมาดูว่าโมเมนตัมกับแนวโน้มของสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ จากการที่เราคุยกันเรื่อง part ข่าวแล้วก็แล้วก็ part สัปดาห์ที่แล้วประเด็นสำคัญแล้วเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้านะน่าจะเล่นกันที่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากับการให้ความเห็นของพาเวลนะครับ ตลาดเริ่มมีน้ำหนักไปทางที่เฟดจะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็ววันนี้แล้วนะครับ แต่ ลดกี่ครั้งนะครับ เราต้องรอพาเวลให้ความเห็นก่อนนะครับฉะนั้นการที่เราต้องฟังการให้ความเห็นของพาเวลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับนั้นสัปดาห์หน้ามีการให้ความเห็นพาเวลนะครับ หลายวันอยู่เหมือนกันมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นตลาดน่าจะ movement น่าจะมีช่วงวันพฤหัสก่อนศุกร์เพราะมีการประชุมอะไรต่างๆขึ้นมาด้วยนั้นไม่อยากให้พลาดนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับอย่างโมเมนตัมนะครับในเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวพันธบัตรก่อนแล้วก็พูดถึงตัวดัชนีตลาดหุ้นแล้วค่อยไปที่ทองคำ dollar แล้วก็น้ำมันนะครับอ่าตัวราคาพันธบัตรนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนี่ผมเปิดเป็นกราฟ day มาให้ดูนะครับเห็นว่า ราคาพันธบัตรเนี่ยมันพลิกจากโซนที่เป็น channel line ขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้ ราคาพันธบัตรมันแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมนี้อันนี้ผมตีเพิ่มมาให้นะอย่างถ้าสัปดาห์ที่แล้วที่เราประเมินไว้มันน่าจะปรับตัวขึ้นอันนี้เป็นสุดปิดตลาดสัปดาห์วันเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนาะมองว่ามันน่าจะถีบถีบขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาใกล้ๆกันนะครับ ปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ยน่าสนใจอย่างคือเดี๋ยวผมอนุญาตย้ายก่อน มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ราคามันจะวิ่งมาถึงตรงโซนนี้ได้ หรือ อาจจะนะครับ เรามองได้สองแบบจริงๆนะครับ สัปดาห์นี้ อาจจะทำย่อลงต่ำกว่าโซนราคาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับกรอบนี้ผมอนุญาตเขียนเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า อ่ะผมใช้กรอบนี้ออกมาฉะนั้นถ้า ไอ้เส้นแดงที่ผมตีขึ้นมาเบิ้ลนี้นะครับ ถ้ามันรับไม่อยู่นะอ่าอยู่ที่ประมาณแถวแถวหางอันนี้นะครับ ถ้ามันเอาไม่อยู่ หนึ่งสอง แปดหนึ่งหนึ่งสองแปดเจ็ดนะครับ ราคาพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้เช่นเดียวกันนะครับอ่า อันนี้นะครับให้ดูใกล้ๆเลย ตรงนี้มีโอกาสปรับตัวลงต่อได้เช่นเดียวกัน อ่าทีนี้ อ่าทีนี้เรามาดูตัว Product อื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็นดัชนีกันดีกว่านะครับ <coughs> โทษนะครับ ดัชนีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราประเมินกันไว้ว่าน่าจะปรับตัวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าผม mark up สีเหลืองไว้ว่าน่าจะดีดขึ้นมาได้ ประเด็นแรกที่ผมมองแบบนี้นะ ไม่ได้เดาตลาดแต่ว่าดูจาก sentiment ของตลาดอย่างหนึ่งคือหนึ่งนะครับอเมริกาไม่ทำให้หุ้นตัวเองลงแน่นอน นะครับ นี่คือเรามองมองเหมือนกับเรามองเกมนะ อย่างที่เรามองว่าเกมก็คือหนึ่งเลือกปลายปีมันมีการเลือกตั้งนะครับฉะนั้นเขาไม่กดหุ้นตัวเองลงแน่นอนฉะนั้นเขาต้องดันหุ้นตัวเองขึ้นนะครับ อันนี้เป็นมุมมองนะจากการที่ มีแนวโน้มว่าจะเกิด recession นะครับ แล้วก็กดหุ้นลงไปเนี่ย แต่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันมีแรงซื้อกลับมาฉะนั้นทำให้เกิดภาพใหญ่เนี่ยอเมริกตัวการเคลื่อนที่ของ ดาวโจนส์เนี่ยมันเคลื่อนที่แกว่งเป็น swing up swing high นะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป test ที่ตรง high เดิมนะ ที่ประมาณ เปิด ที่ผมตีโซนไว้นะ ก็เนี่ยสัปดาห์หน้ามีโอกาสอาจจะไป test ผมยังยืนยันแนวโน้มเดิมอันนี้นะ มันยังพอใช้งานกันได้อยู่บ้างนะครับ เนี่ยอาจจะไป test ตรงนี้ได้ ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม อันนี้เป็น high เดิมนะครับ มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน อ่า ส่วนเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ผมเดี๋ยวผมขอพูดถึงตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก่อนละกันเนาะ อ่า เดี๋ยวมีญาตย้ายนิดนึงนะครับ เพื่อความเคยชิน อ่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยโซนนะครับ เป็นโซนไหน ตอนนี้ target เนี่ย ตอนแรกผมมองว่ามันขึ้นที่กรอบสามเหลี่ยมใช่ป่ะ แต่ว่าตัว sentiment ของตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเป็น sentiment เชิงบวกนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาตีเทรนใหม่ อันนี้เราลองตีวิเคราะห์สดๆเห็นไหมครับ มันเคลื่อนที่ตามเส้น moving average ฉะนั้นโซนที่มันจะวิ่งสู่เนี่ยก็คือโซนนี้นะครับ อืม นี่นะครับ ก็ถ้าย่อได้คือเส้นเส้นสีม่วงนั่นเองนะครับ ทีนี้โซนที่มันจะไปถึงก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับ มีโอกาสขึ้นไป test ตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นแนวต้านแรกนะครับ ถ้า เกิดอีเวนต์อะไรต่างๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ sell นะครับ ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย ถ้าโดยความรู้สึกแล้วว่าถ้าคนที่แบบเทรดเก่งนะครับ ก็เข้าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเข้า position บวกไป อาจจะ stop loss แถวๆหลุดตรงนี้อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าคนที่ยังไม่คล่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะรอไป sell น่าจะรอไปเปิด position sell แถวนี้ แล้ว stop loss ใกล้ๆแถวนี้จะคุ้มกว่านะครับ ตรงนี้มันเสี่ยงเพราะว่าราคามันอยู่กลางกลางแนวโน้มกลางเทรนหมดเลยนะครับ อ่า ตีให้แนบๆเนี่ยตีให้แนบๆเอาไว้ใช้งานได้เห็นไหมครับ กรอบมันเป็นแบบนี้อยู่ ฉะนั้นมันอยู่กลางกรอบ จุดเสี่ยงคือมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้ไม่เสียเลยนะฮะ ในทางกลับกันนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไป ทีนี้เรามาดู NASDAQ เหมือนกัน NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี เนี่ยโซนมันคล้ายๆกันเห็นครับ ขึ้นตามดาวโจนส์ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเรามองว่าตัว NASDAQ ร้อยเนี่ยมันน่าจะขึ้นมาถึงโซนประมาณตรงนี้ อ่ะให้เห็นภาพนะครับนี่เราที่เราตีกันไว้หน้า แต่ว่ามันทำ high หลุดขึ้นมาโซนบนเลยผมเลยมองว่าเนี่ยขึ้นมาติดแนวต้านตรงนี้ที่เรากางตีเส้นจุดเส้นปะไว้ด้วยนะครับ ผมจะตีเส้นปะไว้เป็นแนวรับแนวต้านนะครับ เอาไว้ alert สายตาไว้ตลอดนะครับ ไอ้เส้นพวกนี้ถ้าคุณดูในคลิปเนี่ย คุณสามารถ เอาไปประเมินเป็นแนวรับกรอบแนวรับแนวต้านได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราตีกรอบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ กรอบแนวโน้มราคามันก็จะไปแบบนี้เหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้มันอยู่กลางนะครับ ถ้าจุดที่ จะ peak คือถ้า break high ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันอาจจะดีดดีดขึ้นไปถึงตรงนี้เลยเลยได้เลย เดี๋ยวผมอนุญาตตีให้ดูนะครับ อันนี้ที่ผม mark up ไว้คือเป็น high เก่า นะครับ เนี่ย เนี่ยมันมีโอกาสจะ peak ขึ้นไปแล้ว test ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่กลางกรอบทั้งกรอบย่อยกรอบใหญ่ นะครับณจุดนี้ ถ้าจะเข้า buy นะครับรอย่อมาชนตรงนี้แล้วเด้งก่อนแล้วค่อยเข้านะครับ แต่ถ้ามันหลุดก็คือ sell นะฮะเพราะตอนนี้ราคามันขึ้นมาสุดกรอบแล้วเหมือนกัน สัปดาห์หน้าเนี่ยมันมีประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ เอ่อผมมองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะมีผลกับ ดัชนีนะครับ ถ้าตัวเลขมันเป็นบวกมันน่าจะดันดัชนีได้นะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าตัวเลขเกี่ยวกับเงินเฟ้อมันไม่มีแล้วนะฮะ อ่าก็โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลาก guideline คร่าวๆไว้ก่อนดีกว่า มันมีโอกาสปรับขึ้นอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน หรือ นะจุดนี้อย่าถ้าทำ low ต่ำกว่า เส้นกรอบฟ้านี้นะ อ่ะทำ low ต่ำอ่ะตั้งเนี่ยราคามันหลุดตรงนี้มา จากตรงนี้มาเนี่ยครับ จากตรงนี้ถ้าหลุดนะครับ มีโอกาสเคลื่อนที่ลงมา test ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ในสัปดาห์หน้าและมันมีข่าว positive เกี่ยวกับ อเมริกาเนี่ยมันก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปต่อเหมือนที่บอกว่ามันมีประเด็นของการเลือกตั้งเข้ามาช่วยดันตลาดนะครับ อีกอย่างพาเวลเนี่ยพูดตั้งแต่ปีที่แล้วนะ อย่างในงาน symposium นะครับในปีที่แล้วเนี่ยพาเวลก็จะบอกว่าก็พยายามจะทำ soft landing ให้อเมริกานะครับ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยที่ว่าไม่สะเทือนตลาดนะครับ เขาทำสำเร็จนะฮะอันนี้อยากจะบอกไว้ เมื่อกี้เราพูดไปถึงนะครับพันธบัตรแล้วก็ดัชนี สาม ตัวแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัว dollar index กันก่อนดีกว่า dollar index เนี่ยเดี๋ยวดูภาพรวมก่อน เส้นอาจจะเยอะไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น ไอ วี ให้เห็นภาพดีกว่า จะเห็นว่าภาพใหญ่ภาพย่อยเนี่ยลองดูสังเกตนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นราย week มาคุณจะเห็นแล้วว่า กรอบใหญ่ของ pattern มันคือกรอบสามเหลี่ยมถูกไหมแต่ประเด็นมันคือ ตัวราคามันเคลื่อนไหวหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมาแล้ว ฉะนั้นสัปดาห์หน้านะครับ ตัว dollar index ตอนแรกผมมองไว้แบบนี้นะครับ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย ราคามันอยู่แถวๆจุดนี้ใช่ไหมมองว่าราคามันน่าจะย่อมาแถวนี้ก่อนแล้วดีด หรือถ้าย่อมาแล้วย่อเลย ตอนนี้ มีโอกาส เราต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า เราเปลี่ยนเป็นว่าเนี่ยมันเล่นตามตรงนี้อยู่ใช่ไหมฉะนั้นผมว่ามองว่ามันมีโอกาสย่อมาถึงโซนนี้ได้เลย ตรงเนี้ยมันไม่หลุดเพราะว่ามันเป็นโซนที่เรา mark up ไว้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเอ่อตอนนี้คนในตลาดเริ่มมองเป็น neg เริ่มมองดอลลาร์เป็น negative แล้วนะครับ ก็โดดอลลาร์มีโอกาสแต่ปรับตัวลงสูงมากเลยนะครับ เนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลงมา test ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีประเด็นอะไรที่มันมาขัดขวางนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับทรง dollar มันเหมือนจะลงต่อในสัปดาห์หน้านะก็มีโอกาสจะลงมา test ซึ่งจุดจุดสำคัญที่ไม่ควรหลุดคือหนึ่งร้อยนะครับผมให้น้ำหนักไว้ที่ตรงหนึ่งร้อยโซนนี้ ถ้าหลุดลงมามันจะมาที่ข้างล่างแล้ว จุด สำคัญของโซนตัว dollar index มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยกับเก้าสิบเก้าตรงนี้นะครับมันเป็นโซนแนวรับเก่า นะครับที่มันแข็งอยู่มันยังรับเราไม่หลุดเนาะถ้าหลุดมันเล่นโซนล่างแล้วนี่ที่ผมตีตีภาพรวมไว้นะครับลองสังเกตดู สำหรับคนที่ดูคลิปคลิปเต็มนะครับก็ไปขยายดูครับมันจะมีโซนราคาของมันอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวไว้ทำคลิปสอนในโซนราคาแล้วกัน อ่ะทีนี้นะครับ dollar มีโอกาสปรับตัวลงสูงถ้าตัวเลขออกมาแล้วมันรองรับกับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของตลาดเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ราคาทองคำนะเอ่อราคาทองคำมีประเด็นนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันปรับ peak ขึ้นมาเหนือ สองพันห้าร้อย ได้และยืนอยู่นะครับทางด้านเทคนิคนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อในสัปดาห์หน้าได้ ประเด็นเชิงบวกที่ support ราคาทองคำมีสองประเด็นนะครับโดยส่วนตัวที่ผมมองไว้ก็คืออย่างแรกเรื่อง ตลาดหุ้นในอเมริกานะครับมันยังปรับตัว เพิ่มขึ้นอยู่ฉะนั้นณตอนนี้เทรดเดอร์อาจจะใช้ราคาทองคำมาเป็น hedging safe haven มาเป็น hedging กับตัวสมมุติว่าคุณอาจจะ ถือ ตัว index นะครับ buy index buy ทองไว้นะครับถ้า index อยู่ๆวันดีคืนดีมันเกิดพลิกดีดตัวลงมาเมื่อไหร่ทองก็ดีดนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สองคือเรื่องสงครามซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเล่นประเด็นอะไรกันต่อเพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วเรามองว่า ถ้าเขาเกิดการผมทำอย่างสมมติว่าผมทำ สรุปเนี่ยทำวันเสาร์อยู่ๆเกิดวันอาทิตย์เกิดตุ้มต้ามอะไรกันขึ้นมาเนี่ยวันจันทร์ราคาก็ดีดเลยนะครับก็น่าจะมีคนมองมุมมองแบบนี้อยู่ดังนั้นเขาถือเป็นการ save พอร์ตเขาไว้ด้วยนะครับก็ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นไป peak ได้เช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าสมมติว่าถ้าเราใช้กลาง Fibo เพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำอ่ะมันไม่มีแนวรับแนวต้านเก่าแล้วนะครับมันทำ high ใหม่ฉะนั้นทั้งตลาดเนี่ยสิ่งที่จะถือกันก็คือตัว Fibo Fibonacci นะครับงั้นผมเปิดตัวอื่นเพราะว่ากราฟนี้มันรกเกินไปเดี๋ยวผมอนุญาตหาก่อนอ่าโอเคกราฟอันนี้นะครับอันเดียวกันถ้าสมมติว่ามัน peak ขึ้นไปแล้วเนี่ยอ่าผมเปิด อันนี้ผมทำไว้แล้วเนาะ อ่ะอันนี้ผมกางไว้แล้วนะครับจะเห็นว่าเนี่ยกางฟิโบนัชชีทิ้งไว้แล้วจะเห็นว่าราคาทองคำอ่ะมันมีโอกาสขึ้นไป test ได้ถึง สองพันแปดร้อย ได้ตรงนี้มันเป็นโซนกว่าโซนโล่งแล้วเวลามัน peak ขึ้นไปมีโอกาสขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับฉะนั้นระวังไว้ด้วยมันอยู่ตรงกลางไปได้หมดนะ เอ่อราคามันมีโอกาสย่อตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ สองพันห้าร้อย ฉะนั้นถ้าเข้า position buy เนี่ยต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ก็คือ cut loss ก่อนแล้วรอรอราคาย่อมาประมาณทักสอง สองสามหกหกแล้วค่อยอาจจะเป็นจุด buy จุดจุด buy อีกทีหนึ่งก็ได้ตอนนี้ราคามัน peak ขึ้นไปแล้วครับรอย่อก่อนดีกว่า เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาหน้าตรงนี้ก่อนสองแปดสองสี่ใช่ไหม อ่าสองแปดสองสี่นะครับอ่า อ่ะแถวๆประมาณโซนนี้นะครับสองเจ็ดสองแปด สมมติว่าตเราสมมติว่าเรากางโซนไว้แล้วเนี่ยราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ อ่ะเนี่ยมัน peak ขึ้นมา peak จากเส้นแนวโน้มของกราฟ week เห็นไหมครับตอนนี้มัน peak กราฟ day มันขึ้นไปจ่อข้างบนแล้วฉะนั้นสัปดาห์หน้ามันมีโอกาสได้สองทางนะเมื่อกี้เนี่ยตอนแรก สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราทำสรุปไว้มันน่าจะดีดขึ้นมาชนกรอบนี้แต่ว่าวันศุกร์มันทำเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับราคามันดีดขึ้นไปฉะนั้นมีโอกาสที่จะดีด ถ้ายืนตรงนี้อยู่ได้สัปดาห์หน้ามีโอกาสดีด ไปนะครับส่วนถ้ายืนไม่อยู่อาจจะปรับฐานลงมาต่อ มีสองทางครับตอนนี้มีสองทางเลือกเรารอดูก่อนรอเฉลยสัปดาห์หน้าก่อนนิดนึงครับรอสักแท่งหนึ่งก่อน จะเห็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเล่นหน้าไหน ถ้าเล่นหน้า buy ก็ จุด cut loss อยู่ที่ประมาณสองสี่เก้าห้าถึงสอง สองพันห้านะครับ อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับแนวโน้มนะครับนอกนั้นก็รออีเวนต์ตลาดเฉลยแล้วค่อยว่ากันเนาะ อ่าเมื่อกี้พูดถึง dollar นะครับแล้วก็ทองคำทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะย่อมาถึงโซนนี้ แต่ปิดตลาดแล้วเขาเอาลงต่อนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่การประเมินว่าเอ่อ demand การใช้น้ำมันในอนาคตอาจจะลดลงเรื่องเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆผมไม่แน่ใจนะว่ามันโดนกดตลาด เพราะว่าอเมริกากดตลาดหรือเปล่าหรือว่าเพราะแนวโน้มการใช้งานจริงๆหรือการที่ว่าผู้ผลิตเริ่มมองแบบนี้นะครับแต่ ตอนแรกเรามองว่าน่าจะย่อตรงเจ็ดเจ็ดก่อนแต่ว่ามันทำต่ำกว่านี้แนวโน้มจริงตอนนี้ราคาน้ำมันเป็นขาลงและแต่ปิดตลาดมันมีแรงซื้อเข้ามาตรงนี้นะ สังเกตนะครับตอนนี้ก็ราคาน้ำมันมาอยู่กลางกรอบของกรอบของที่ผมอันนี้ไว้ด้วยนั้นรอก่อน ถ้าราคาน้ำมันย่อมาสวยๆน่าจะรอให้ย่อมาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณเจ็ดสิบสี่ เป็นจุดที่เข้าซื้อนะครับอ่ะอันนี้ตอนนี้ให้ wait and see ไว้ก่อน ส่วนหน้า buy นะครับ ก็ อาจจะเปิดตลาดมาแล้ว buy ทิ้งไว้เลยแล้วถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าก็ให้ cut loss ไปนะครับใกล้ๆเนี่ย จุด action มันอยู่มีแค่นี้นะครับ อ่ามีสองทางนะครับ ก็รอแถวๆโซนนี้ก่อนกับตรงนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับอย่างสัปดาห์หน้าก็อย่างที่บอกว่ามันมีการประชุมนะครับแล้วก็มีการให้ความเห็นของตัวประธานเฟดในวันศุกร์ด้วยนะครับฉะนั้นไม่อยากให้พลาดนะครับก็ลองติดตามไว้ด้วยเพราะว่าเขาเขาออกมาให้ความเห็นว่าปีนี้เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งครั้งละเท่านี้เท่านี้ให้เป็นการ confirm แน่นอนเนี่ย ตลาด action แน่นอนนะครับ อ่า อย่างปีที่แล้วเนี่ยตัวพาเวลเนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าจะทำให้ เกิดการ soft landing ของตลาดมาปีสองปีที่แล้วเนาะเขาก็ทำสำเร็จเนาะก็ตลาดมันก็ค่อยๆทยอยไหลนะครับเขาปรับอัตราดอกเบี้ยโดยที่ตลาดหุ้นเขาไม่พัง นะครับ ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มีแรงกดดันคือเรื่องสงคราม ซึ่งถ้ามันเกิดสงครามจริงตลาดหุ้นมันก็อาจจะ crack แต่ว่าตลาดหุ้นเขาตอนนี้มันอยู่ในโซนระดับสูง ถ้าตลาดมัน crack ฉะนั้นเวลามันลงมันก็ลงเป็นโซนของเขานั่นเอง อย่างนี้คือ ถ้าคุณมองมองเกมออกคุณจะมองแผนที่เขาทำออกนะครับ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูนะครับในคลิปย่อยนะครับ ผมอาจจะสรุปอีกทีหนึ่งต่อไป อ่าสำหรับวันนี้เทคนิคก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับ